โจ๊กไข่ลวกหมูดำคุโรบุตะ นี่ เขาบอกพิเศษไข่ลวก นี่ ถ้วยนี้ราคา สี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นโจ๊กหมูธรรมดา สี่สิบ เราเราคิดแล้วว่า ซื้ออย่างนี้เพิ่มอีก ห้า บาทคุ้มกว่า เพราะว่ามีไข่ให้ด้วย แล้วเหมือนหมูจะเยอะกว่าไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าปริมาณ สี่ร้อย กรัมเท่ากันนะคะนี่ลองดู เดี๋ยวจะ ทยอยรีวิวของกินเซเว่นไปเรื่อยๆดีกว่า ช่วงนี้กินเยอะ เพิ่งมาคิดได้ตอนแบบ นี่ไง นี่ไง ดูดิ อุ้ยเขาเวฟดีมากเลยอ่ะ ดีดีดี น้องถามว่าเอาเครื่องปรุงไหม ไม่เอา เอาแค่แม็กกี้ เพราะรู้สึกว่าของเซเว่นน่ะ มันจะเค็มอยู่แล้ว โอเคนะ วันนี้ไม่อยากกินข้าว อืม โอเค เฮ้ย ก็เยอะอยู่ อย่างน้อยๆก็ได้ไข่หนึ่งฟอง อร่อย ไม่ต้องเติม แม็กกี้แล้ว เค็ม อืม เยอะอยู่นะเนี่ย เมนูนี้ผ่านใช้ได้ อันนี้จะเป็นแกงเห็ดรวมมิตรนะคะ ของ Easy Go นะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยรีวิวนะคะ ก็เป็นกับข้าวพร้อมทานเนอะ เป็นในแนวของ อาหารแช่แข็งนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน เขามีบอกอยู่นะว่าถ้าเป็น เอ่อ ของเซเว่นนะต้องกดแปดนะ แต่ว่าของเราเป็นแบบกำลังไฟแค่แปดร้อยวัตต์นะคะ เดี๋ยวมาอ่านอีกทีตัวเล็กมาก มองไม่เห็นเลย อันนี้เป็นแกงเห็ดรวมมิตรนะคะ ครอสกับคุณหม่ำจ๊กมกนั่นเอง เพราะว่าเขาทำน้ำปลาร้าเนอะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง <coughs> เดี๋ยวต้องเอาไปเข้าเวฟก่อน น่าจะสักสามนาที เออ แต่หน้าตาก็ดูดีอยู่ อืม แล้วก็มีหมกหน่อไม้นะทุกคน เดี๋ยวจะทยอยทยอยแบบรีวิวให้ดูหมกหน่อไม้อร่อย ไปเข้าเวฟก่อน สรุปว่าไม่ได้เวฟนะคะ เห็นว่าแบบมันเป็นแช่แข็งเนอะ ก็เลยเอาไปอุ่นเตาแก๊สเลยจ้า ก็ประมาณนี้นะคะ สี่สิบบาทเนี่ยก็ถ้วยเล็กๆน้อยๆ พอให้หายอยากได้นะคะ ก็กินคนเดียวเนอะ กินกับไข่ต้มเนอะ อาจจะไม่พออิ่มเท่าไหร่แต่ว่า นี่เขาก็เน้นว่าอาหารเร่งด่วนกินให้ให้หายาก <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ชิมแล้วนะ โอเคมากเลยนะคะ น้ำเข้มข้นนะ แล้วก็กลิ่นปลาร้าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เป็นกลิ่นเห็ดเนาะกลิ่นแกงเห็ดเลยจริงๆ อันนี้ก็ผ่านแนะนำทุกคนก็สี่สิบบาท เดี๋ยวลองลองรีวิวแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมทุกคน เพราะว่าพอดีซื้อมันเป็นป้ายเหลืองนะคะ มันจะลดครึ่งราคาเนาะขนมชั้นใบเตย ราคาปกติยี่สิบ ยี่สิบเก้าบาท ก็ คือจะตกชิ้นละเกือบก็ชิ้นละสิบบาทนั่นแหละ แต่ว่ามันหอมอ่ะ มันหอมใบเตยมาก แล้วก็เวฟนะ ที่บ้านเราใช้เจ็ดร้อยวัตต์ประมาณครึ่งนาทีนะคะ เนี่ยนิ่มมากทุกคน เมื่อกี้พ่อคิดบอกไม่ต้องเวฟ มันจะไม่ต้องเวฟได้ยังไง เนี่ยดู ความชั้นความนุ่มเหนียว เอออร่อยอ้ายร้อน อร่อยดี ลองชิมคิดลองชิม แต่ร้อนนะ เป่า
ลองชิมหน่อย
อืม ก็ลองไปเป่า เนี่ย แต่อร่อยหอม หอมกลิ่นใบเตย หอมเลยแหละ ใช้ได้นุ่มนิ่มอร่อย ถือว่าทำได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเค้ก two-tone chocolate cheesecake อันนี้ก็ป้ายเหลืองเหมือนกัน พ่อไปแกะออกทำไม
สามเก้าบาท
สามเก้าใช่ไหมเออเป็นก็เป็น two-tone ข้างบนน่าจะเป็น ตรงกลางเนี่ยชีสเค้กแน่นอน ข้างล่างเป็นช็อกโกแลต แล้วก็ข้างบนเป็นครีมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะดู อ่ะ ลองเปิดมาแล้ว ไหนขอดูหน่อย เขามีช้อนมาให้ด้วยนะ เอ๊ะเสียบไม่อยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะใช่ ข้างล่างก็คือเป็นเค้กช็อกโกแลต ตรงกลางเป็นชีสเค้ก ข้างบนเป็น วิปปิ้งครีม อ่ะ มีเด็กจะกิน แน่นอน อืม ใช่เลย อืมเอาไปเลยกิฟ อร่อย ราคาเต็มเท่าไหร่นะ สามเก้า อืม เราซื้อมาครึ่งราคาก็สิบเก้าบาทห้าสิบเนาะ อุ้ย ถ่ายตอนมืดแถมฝนตกต่างหาก เออ เนี่ยแต่ขนมชั้นเนี่ยแนะนำ อร่อย หอม นุ่มนิ่ม อืม
ผล
อืม
ยี่สิบคนก็ขาดสิบสอง
เป็นไง อ่ะ กินได้เลย หยิบกินเลย
ขาดของเดิมเก้าใช่ไหม แล้วก็ต้นข้าวสิบกันสิบเอ็ดใครอีกอะที่ไม่ได้แจ้ง
อืมหอม
นาวาสิบสอง
อ้าวนาไม่มาเหรอ
อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ หยิบก่อน อ๋อ มันจะละลาย ครีมมันจะละลายนะเนี่ย มันละลายเลยแหละ มันต้องแช่ในตู้เย็น อ่ะไม่กิน ขนมไปด้วย แล้วก็นมไปด้วยอ่ะ อืม เมื่อกี้แม่ชิมแล้วอร่อยดี อร่อย อร่อย อืมเป็นไงรีวิวด้วย
อร่อย
อ่าเป็นไงบ้าง อร่อย
อร่อย
อร่อยเนาะ ในตรงเมื่อกี้
ว่า
แม่โดนครีมไปหน่อยนึงก็ว่าอร่อยอยู่ใช่แต่มันต้องแช่เย็นเพราะว่าครีมมันละลายแล้วเนี่ย
ต้องแช่เย็น
เนี่ย แต่ว่าตัวตัวที่อร่อยก็คือตัวครีมนี่แหละใช่ไหม อร่อยเนาะ มีอีกตัวหนึ่งที่อยากลองเขาเรียกว่าเป็นโรโมจิ ก็คือเป็นเค้กโรนี่แหละแล้วก็ข้างนอกหุ้มด้วยโมจิหุ้มเค้กอีกทีหนึ่งเพราะว่าอร่อยกัน เดี๋ยววันหลังค่อยลองแล้วก็รีวิว วันอันนี้ก็คือโอเค แนะนำจ้า อ่าได้รีวิวตอนดึกเลยจ้าพอดีเอาให้เด็กกินนะคะโดนัทโอวัลตินของจริงคือมันเล็กมากทุกคน เอ้ย ก็คือก็เป็นรูนั่นแหละแล้วก็แบบเคลือบแต่เคลือบโอวัลตินเยอะมากนะคะก็น่าจะอร่อยอยู่นะอันนี้ปกติชิ้นเท่าไหร่สามห้าป่ะ เออแล้วมันคือมันเป็นป้ายเหลืองไงพ่อคิดชอบซื้อแบบป้ายเหลืองเซลล์ อ๋อนี่คิดกินไปกินไปจะหมดแล้วก็คือมี แบบนี้เนาะ อืมมีไส้ช็อกโกแลตนิดนึงใช่ไหมอร่อยไหม อร่อย
นี่ ขนมเยลลี่บ๊วยชาอูหลง
เอออันนี้เยลลี่บ๊วยชาอูหลงรีวิวตอนกลางคืนก็อย่างเงี้ยไม่ชัด เขามีเยลลี่แยกมาให้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่ อันเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่
เออเป็นเยลลี่แล้วก็คือข้างในคือเป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำชาอูหลง
มันใส่ยังไง
เป็นน้ำชาอูหลงใช่ป่ะแล้วเห็นเหมือนมีเจลลี่อีกไหม
เพียงฉีกซอง
อืม อันนี้เหนียวหนึบเลยเดี๋ยวค่อยดูนะมดมา ใช่ไหมเหมือนมีเยลลี่อยู่ข้างในเป็นวุ้นเป็นวุ้นใช่ป่ะ เป็นเหมือนวุ้นเนอะ
เป็น
เออเป็นวุ้นเออเออแล้วคือเป็นน้ำชาอูหลงแหละ
ก้อนใหญ่
เออ เออเอออันนี้น่ากินดี อันนี้ลดแล้วเหลือเท่าไหร่
ๆสิบห้าสิบสี่บาทห้าสิบมั้งยี่สิบน่าจะยี่สิบเก้า
อ๋องั้นของจริงก็คือ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบาท อืมนี่ประมาณนี้นะเราก็ใส่ ลงไปจ้ะก็น่าจะอร่อยละน่าจะหอมชาไหม แป๊บ
ใส่ก่อน
คิดว่าน่าจะ อืม เฮ้ยมันเปรี้ยว
บ๊วยอ่ะบอกเยลลี่บ๊วย
อ๋อเป็นบ๊วยอ๋อเอองั้นก็น้ำบ๊วยเลยถ้าบอกเป็นบ๊วยอ่ะตอนแรกไม่บอกว่าเป็นบ๊วยไงน้ำคือเปรี้ยวเปรี้ยวบ๊วยนี่แหละ เออเอออร่อยอร่อยกินแบบเย็นๆชื่นใจชื่นใจ
กินคู่กับ
เออ
ไอ้นี่เขาสิ
เยลลี่
คิดกินได้ปะ
คิดเริ่มมอง <laughs> กินได้ มาลองขนมปังชาเย็นกันนะคะ เหล่งไว้นานแล้ว โอ้ ไอ้ยะ อืมหอมชาไทยอยู่ ให้ดูโอ๊ย หอมหอมหอม บอกว่าหนักหนึ่งร้อยกรัม มันน่าจะมีแต่น้ำราดข้างบนแน่เลย เออ ใช่ ข้างในไม่มีไส้นะคะ อืม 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 อร่อย อืม ชาเย็นคือเข้มข้นเลย แล้วก็ ขมๆด้วย ไม่ได้ อืม ชาเย็นชัดมาก อร่อย อร่อย เหมือนกินไอติม ไอติมชาเย็น ขนมปังก็นุ่ม เนี่ยทุกคน อืม อืม เมนูนี้ผ่านนะคะ อร่อยจริง อันนี้ราคาเท่าไหร่ สามสิบเก้าไหม มันไม่รอด เดี๋ยวไปสดดูให้ อร่อย อร่อย มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ถั่วทองกวนบ้านทองหยอดนะ ก็เล็งมาหลายรอบแหละ ว่าอยากลองนะ อืม หอม หอมเหมือนอบควันเทียน ทุกคน เนี่ย อืม ข้างในเหมือนเป็นสีเขียวๆนะคะ ของ ของถั่วทองอ่ะ หอมอ่ะ เนี่ย ข้างในเป็นสีเขียวๆแบบนี้ อืม อืม ข้างใน ข้างนอกเนี่ยเป็นถั่วทองเหลือง แล้วว่า มีความกรุบกรุบของมะพร้าวนะ อืม หอมอร่อยดี แล้วก็ หวานน้อยด้วยค่ะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าทิ้งให้แบบเย็นลงกว่านี้นิดนึงอ่ะ จะดีกว่านะ อันนี้มัน มันแข็งไปหน่อยนะ เพราะว่ามันแช่เย็นมานะคะ เออ อันนี้โอเคให้ได้ ก็ อันนี้น่าจะราคา สามเก้าไหม อืม อืม เดิมยี่สิบเจ็ดบาท อันนี้เหลือสิบสามบาทห้าสิบเนาะ ก็เลยซื้อมาลอง ก็โอเคนะ ต่อไปไดฟุกุฮอกไกโดมิลนะคะ ตัวนี้นะ ราคาเต็มก็คือ ยี่สิบห้า บาท เหลือ สิบสองบาทห้าสิบนะคะ อ่ะ มาลอง อันนี้สีสวย สีฟ้าเลย ว้าว มีทั้งหมด สาม ชิ้น หยิบไม่ขึ้นจ้า สีสวยมาก สีฟ้า หอมด้วย อืม อร่อย อืม อร่อย ข้างในอ่ะ ข้างในเป็นครีมฮอกไกโดแบบครีมนมเลยอ่ะ มีความกรอบๆ หอมนม โอ้ยโมจิก็นุ่ม เวียนนี้อร่อย โอ้ย ถูกใจคนชอบกินแป้ง อืม อร่อย คือ มันไม่ได้เป็นครีมซะทีเดียวนะทุกคน มันมีความกรอบนิดนึง เหมือน white chocolate อ่ะ อืม อันนี้คืออร่อย อืม กินหยุดไม่ได้ อืม คิดต้องชอบอันนี้ อืม อร่อย อืม อันนี้คือ the best เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ อร่อยอ่ะ หวานน้อยด้วย
ก็ไปลองดูกันได้นะคะ จริงๆขนมเซเว่นน่ะทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ก็อร่อยนะคะ บางอย่างเนอะ บางอย่างก็อาจจะแบบเออธรรมดา แต่ว่าบางอย่างก็อร่อยเลยนะคะ ก็เขาก็พัฒนามาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ มีขนมตัวไหนอร่อยอีกเราจะได้ไปลองบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นแบบอาหารคาวบ้างไหม จริงๆอาหารคาวเคยทำไหม เราไม่เคยทำนะ คือเราอะกินนะ กินบ่อย แต่ก็ไม่เคยทำรีวิวเลย วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ